สวัสดีครับ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาว สะเดาเริ่มออกแล้ว คลิปนี้ เรามาทำสะเดาน้ำปลาหวาน ทานกับปลาดุกย่างกันนะครับ สะเดามีสองแบบ สะเดาขม และสะเดาจืด อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ ส่วนที่ใช้อยู่เนื่องจากตัวผมกินขมไม่เก่ง ก็เลยจะใช้เป็นสะเดาจืดนะครับ ส่วนผสมที่จะใช้ทำน้ำปลาหวาน ก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำมะขามเปียก ตัวน้ำปลาอย่างดี มีกุ้งป่น เอาไว้โรยหน้าให้เนื้อน้ำปลาหวานข้นๆ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ มีหอมซอย เดี๋ยวเราจะไปเจียวกัน มีพริกแห้ง แล้วเราจะไปทอดกัน เพื่อเพิ่มความเผ็ด เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันครับ เดี๋ยวเรามาเจียวหอมก่อนนะครับ ใช้ไฟกลาง ไม่ต้องร้อนมากนะครับ ตั้งให้น้ำมันร้อนอ่ะ เราใส่หอมกันครับ อันนี้เจียวไปเรื่อยๆเลยนะครับใช้เวลาในการเจียว ใจเย็นๆ เจียวไปเรื่อยๆนะครับ หอมเราเจียวไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูตอนหอมเริ่มแห้ง สีเริ่มเป็นสีเหลือง เราจะยกขึ้นทันทีนะครับ เพราะมันจะสุกต่ออีกหน่อยนึง อันนี้ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเรายกออกเลย โอเค แล้วเราไปใส่ตะแกรงพักให้เย็นนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนทำน้ำปลาหวานกันต่อครับ เรามาทอดพริกกันครับ ใช้ไฟกลางไปทางอ่อนเหมือนเดิมนะครับ ทอดไม่ต้องนานมากนะครับ เดี๋ยวไม่ถ้านานเกินไปพริกจะดำประมาณนี้ใช้ได้แล้วครับ ตักไปพักไว้ให้เย็นครับ ในการทอดใครจะใช้กระทะหรือใช้หม้อก็ได้นะครับ แต่ผมชอบใช้หม้อ เนื่องจากทอดปริมาณที่ไม่เยอะ การทอดในหม้อ ทำให้น้ำมันไม่กระเด็นเลอะเทอะ พริกทอดประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลวกสะเดากันครับ ตั้งน้ำใส่เกลือ ให้น้ำเดือด แล้วค่อยเอาสะเดาลงลวกนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดได้ที่แล้วครับ เอาสะเดาลงไปเลยครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่ง โอเคครับ เสร็จแล้วเอาขึ้นน็อกน้ำเย็นทันทีนะครับ เพื่อหยุด ความสุกของสะเดา แล้วจะได้สีเขียว ดูน่าทานครับ เรียบร้อยครับ ทำน้ำปลาหวานกันครับ ปริมาณ กะเอาตามความต้องการเลยนะครับ เอามากเอาน้อย แต่ของผมจะทำเยอะหน่อย เพราะว่าเพื่อนๆฝากทำด้วย ประมาณนี้ก่อนครับ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยก่อนนะครับ ใช้ไฟกลางๆพอนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลเริ่มละลายดี เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสกันครับ น้ำปลาหวาน น่าจะมีรส หวานนำ ส่วนจะเปรี้ยวตามหรือเค็มตาม อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เติมน้ำมะขามเปียกครับ น้ำปลาครับ ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนก็ได้นะครับ ชิมรสนิดนึงครับ ตอนชิมรสระวังร้อนนะครับ ผมขอเติมเปรี้ยว แล้วก็เค็มเพิ่มอีกหน่อย รสนี้ได้แล้วครับ อย่างที่บอกนะครับ รสชาติ แล้วแต่เพื่อนชอบเลยนะครับ ชอบรสไหน ค่อยๆปรุง ค่อยๆชิม เสน่ห์อาหารไทยมีตรงนี้แหละครับ ทำไปชิมไป โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ ตอนทานนะครับ กุ้งแห้ง ที่เราปั่นให้เนื้อฟู โรยลงไปเลยครับ ชอบมากชอบน้อย ชอบเนื้อข้นๆก็ใส่เยอะหน่อย หอมเจียวครับ ใส่มากหอมมาก พริกทอดครับ สามสี่ เม็ด หรืออยากได้มากกว่านั้นก็ตามต้องการเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ สะเดาน้ำปลาหวาน ทานคู่กับปลาดุกย่าง ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ